วันนี้เราออกเดินทางไปที่สนามฟุตซอลที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมุมนี้แน่นอน บอกเลยว่ามันเหนือความคาดหมายของพวกเรามากๆ และทุกคนจะได้เห็นในมุมที่ทุกคนไม่เคยได้เห็น เรื่องราวแบบ exclusive ที่ไม่ใช่ทุกคนในโลกนี้จะได้เจอแบบเรา แล้วเดี๋ยวรู้เลยว่าไม่พูดเยอะ แค่ชื่อคลิปก็โหดแล้วไปดูกัน
โอ้โห ใกล้ถึงแล้ว การสุ่มดูบอลในครั้งนี้ เอาจริงๆผมแบบไม่อยากบอกทุกคนว่าสุ่มเลย เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันมาแถวนี้อยู่แล้ว แต่ว่ามันบังเอิญจริง ๆ ที่พวกเราอะไม่รู้เหมือนกันว่า เฮ้ย มันอยู่ใกล้นี่หว่าในสนามปราณบุรีที่มีทีมแบ็คเพิร์ลก็คือเป็นทีมฟุตซอลและบังเอิญอีกดอกหนึ่งคือแข่งวันนี้พอดี
ใช่
ดูดิโอ้โห มากันยกทีมเลยทุกคนอยากที่จะมาดูแมตช์นี้กันมากๆ
เต็มคันรถ
ใช่ไหมพวกเรา นี่โอ้สนุกมากแน่นอนวันนี้เอาจริงๆคือมาถ่ายคลิปมาช่อง thesnack กันอยู่ที่ทะเลปราณบุรีตรงเขากะโหลกบรรยากาศดีมาก แล้วอันนี้เห็นเงี้ยเขาหลับเพื่อให้แซวนะเขาหลับเพื่อให้แบบเอ๊ะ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 หลับเพื่อให้แซวอย่างงี้เมื่อกี้ยังตื่นอยู่เลย
วันนี้
ไป
วันนี้นำทาง
เข็มเต็มที่นะเข็ม
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่แล้วเนี่ย
ใช่
อ๋อแหมมึงนั่งไกลเลยนะ โอ้โห เนี่ยเนี่ยพอแม่งไม่มีพิซซ่ากินก็เงียบก็หงอยทำทรงหลับไปทางซุปเปอร์สตาร์จะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนกางเกงอะไรโอ้โหก็ต้องหาห้องน้ำหานู่นนี่นั่นโอ้ไปทางโด่งดังไปทางเอิดแต่แล้ว
หาห้องน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อย อีกหน่อยคือแบบต้องบอกพี่มุกเอาเต็นท์แบบเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ผมด้วยอะไรอย่างนี้ใช่
เอ อเออโอ้โหเนี่ยน้องโฟนนะน้องโฟนนะดูดูมันดูมันไว้
แล้วเราคือหน้านวล
วันนี้นะ
อ้าว
ผ่องไว้
ไม่นวลได้ไง เพราะว่าคือจริงๆอ่ะมันต้องมีตัวช่วยเวลาจะไป
นี่
เข้าเลย
ออกงานหรือว่าจะไปทำอะไรต่างๆอ่ะไม่ไม่ใช่ให้ดูดีหรอกแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะทำให้เรามั่นใจดีกว่า
อ๋อ
เพียงแค่พกนี่ใช่เคสโทรศัพท์ลายพระพิฆเนศนะจะบ้าหรือไงล่ะเอออันนี้อันนี้ดีอยู่แล้วในการแบบเออทำให้ลูกค้าเข้าอะไรต่างๆสาธุสาธุสาธุ
ไม่ อ๋อไม่ใช่เหรอ อ่า อ่า สาสามารถเหมือนกันสามารถติดต่อสปอนเซอร์ได้ตรงนี้
ใช่ ใช่แต่ถ้าใครออกไปเจอคนมากมายทำยังไงให้เราแบบเออมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็สำคัญไงในเรื่องของทาหน้าทาอะไรต่างๆ
เออ เออ อืม
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
เออ
ก็ต้องเป็นสิ่งนี้ คือเป็นยาดมตาหงไทยที่เอาไว้ดมแล้วก็ถูหน้า
ได้ไหมอันนี้
อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
โอเคโอเค
เออ
โอเค
ในในโอ้โหในของจริงนี่คือแบบโบ๊ะบะเลยอ่ะอ่ะเสียงในคลิปนี่โบ๊ะบะเลย
อ่า เออเอาเอาเอาเข้าได้แล้วเข้าได้แล้วคนจะได้รู้ว่าแบบใช้อะไร
เออ ไปถึงสนามแบ็คเพิร์ลกัน
อ้าว แล้วสรุปคนก็ไม่รู้เหรอ
เย้
ฮะ
สรุปคนก็ไม่รู้
อ๋อ อันนี้อันนี้อันนี้เอ้ยผมใช่อันนี้
เออ
ได้มาจากไหน
ได้มาจาก TikTok ครับผมในช่องจีโน่ครับผมจีโน่ผมปักไว้ให้เลย
เอา แล้ว แล้วเออคือแนะนำแบบใครเป็นคนแนะนำสิ่งนี้มา
เออ
ผมแนะนำตัวเอง
ให้
ว่าสวัสดี
แต
ว่าเอ้ยอัน่เนี้ยมันดี
ครับผม
แต่
ครับ ผมชื่อจี
ชื่อ
ว่าจุดเริ่มต้นน่ะ
โน่ครับ
เออ
เฮ้ยนี่ป้ายป้าย
นี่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 
ป้ายมาเนี่ย stadium นี่ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอุ้ยมันอยู่ในป่านะเฮ้ยแต่แต่บรรยากาศดีนะเนี่ย
แม่ง่วงอ่ะมันไม่ นี้แล้วก็คือจึ้งเลย
มันเออ
สมมติหน้าเรามันมันอย่างเงี้ยซะคือแต่งหน้ามา
เฮ้ยสนามใกล้ถึงแล้ว โอเคเฮ้ยมันเป็นที่เลี้ยงม้าเว้ย
มาจริง
นี่อุ้ยเฮ้ยเขาแข่งม้าจริงว่ะเป็นเป็นฟาร์มม้าเหรอเนี่ยเราขี่ม้าเข้าไปเลยว่าเราแบบเปิดตัวเอาป่ะเฮ้ยเขามีโต๊ะจีนข้างหน้าด้วยว่ะใช่หรอ
ไม่น่าใช่
จริงเขาแข่งกันจริงปะเนี่ยทำไมนักกีฬากูยังกินข้าวอยู่วะเนี่ย
จริงพี่เนี่ยเจอป้ายเมย์แล้วเนี่ย
ป้ายเมะเมะเมะ
เออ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  ป้ายเมะ
อุ้ย
ดูกระตูดม้าไปเราไปดูกันดีกว่าว่าเขามีอะไรกินบ้างไหม
เอาไม่ใช่สิ
เออ
อันนี้น่าสนใจ
เออน่าสนใจนะเราหิวกันทุกคนใช่ไหมหิวเลยเฮ้ยสวัสดีจาน
ครับ
แล้วเขาแข่งกันยังเนี่ย
แข่งจบแล้ว
จริงปะเนี่ย
จบแล้วแข่งบ่ายสามครึ่ง
ไอเข็มมึงพามาดูอะไรเนี่ย
กูเอ๊ะทำไมเขากินข้าวกันชิวจังวะ
แข่งเสร็จหมดแล้ว
บอกแล้ว
คลิปนี้จบไปหรอ
นี่นี่รีบไปตอนนี้รีบไปรีบไปท่าข้ามแต่สองทุ่มครึ่ง
ท่าข้าม
สมุทรสงครามเนี่ย
โอ้โห จริงปะเนี่ย อันนี้อัมอัมแน่นอน
อ้ำเอาแล้วนี่เขาจะกลับกันอยู่แล้วนี่นักบอลขึ้นรถกันหมดแล้วสุราษฎร์ขึ้นรถหมดแล้ว
อัม แล้วแล้วสกอร์เป็นไง
สี่สี่เสมอ
สีอุ้ยเสมอด้วย
เสมอแบบเดือดด้วยนำตัวสี่หนึ่งมาเสมอสี่สี่
จริงเหรอ
ใช่ยิงนาทีสุดท้าย
ขอขอไปดูสนามได้ไหม
ได้ได้ไปดู
อ่ะเฮ้ยไหนๆมาไปดูเป็นสำรวจอัมไปสำรวจดีกว่าโอ้
โหดูสนามดิ
กูอดดูเลย
ดู
ดูสนามไง
อดดูเลยโอ้โหมิติใหม่สุ่มดูฟุตซอล
อ่ะแต่ถือว่า exclusive นะลงมาตรงนี้เลย
เราไม่ใช่ฟีฟ่ามาตรวจสนาม
สนาม สนามเป็นสนามที่มีที่เดียวในประเทศไทยเป็นสนามที่เป็นไม้ต่อที่แข่งชิงแชมป์โลก
อืม อ๋อแบบนี้เลยนะ
ใช่ไม้จะนุ่ม
เออว่ะ
เนี่ยตอนนี้นะหกโมง
อ่า
อันนี้แนะนำนะ
อ่า
ถ้าข้ามเจอมสวห่างจากนี่ประมาณแปดสิบกิโลทางกลับกรุงเทพก่อนเข้าพระรามสอง
เราเราผ่านเหรอ
ผ่านกลับแน่นอน
อ๋อมันมันคือทางผ่านใช่ไหม
ผ่านผ่านกลับกลับมันเตะสองทุ่มครึ่ง
ใช้เวลาจากนี้ไปประมาณกี่นาทีครับ
ไม่เกินชั่วโมงครึ่ง
อ๋อเพราะมันผ่านอยู่แล้ว
ไม่เกินชั่วโมงครึ่ง พอนางผ่านทางกลับอยู่แล้ว
อ่ะ
เออแนะนำ
<laughs> ทางผ่านพอดีโอเคไหม
แต่ แต่แต่แจ้งไปที่นี่คันไหนนะเพราะว่าคนน่าจะเต็มอยู่
อ๋อเดี๋ยวไปดูตามเอาตามจริงเลยครับเดี๋ยวไปดูเรียวๆเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเจอที่นู่นครับ
ได้
<laughs> มิติใหม่อ๋อนี่สุราษฎร์กลับแล้วไป
นั่งรถกลับแล้วเมน ดูอะไรนี่
เตี๋ยวก่อนไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณครับนี่ไปคุยกับทีมชาติสวัสดีครับพี่ขอคุยด้วยสักหน่อยได้ไหมครับ
เอาเลยครับ
เฮ้ยชิวชิวชิวคุยแป๊บเดียวนิดเดียวนิดเดียวเป็นไงพี่วันนี้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยพี่ นั่งเลยนั่งเลย สนุกดีสนุกดีครับ
สนุกดีอะ
ครับผม
เซฟเจ็บมือไหมพี่
เจ็บนิดหน่อย
เดี๋ยวขอนี่ มือผู้รักษาประตูทีมชาตินะมาดูมีแผลไหมเฮ้ย ไม่มีแผลเนียนกิฟตอนตอนพี่เป็นประตูพี่ใส่ถุงมือไหม
ครับ ไม่ใส่ครับ
แล้วมันไม่ไม่สนไม่เจ็บอะไรไง
ไม่เจ็บครับแต่ว่าก็ชินแล้วมันชินแล้ว
อ๋อสุดยอดครับ
ครับ
อืม เออ ดี
ดี
มือนุ่มนะ
เฮ้ยพอๆกันพอๆกันได้อยู่นะเนี่ย
มือนุ่ม
เป็นประตูได้
เออไม่เอากลัวบอล
ลองดูลองดู
เออฝากไปติดตามไอจีพี่เขานะโอเคโอเคครับทานให้อร่อยครับ
ครับผมครับ
โอเคครับผมมาไม่ทันดู
มามาทันป่ะ
มาไม่ทันเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่พี่เคาน์เตอร์บาลานซ์
เฮ้ย ทำไมคนนี้หล่อจังเลย ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
พี่ตาครับ
ต้าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบ
จุดเด่นของเราคืออะไรฟิลไหน
เก็บบอลค้ำบอล
ก็บบอลค้ำบอลกองหน้า
เป็นตัวเป้าอ่ะ
อ๋อทำประตูเก่ง
ไม่ไม่เก่ง
ฮะยิงยิงด้วยเหรอยิงไหม
ก่อน ให้ถึงตัวหลังนาวินยัดลูกนี้เอาตีเสมอครับเข้าไปแล้ว
ต้าเล่นฟุตซอลมากี่ปีแล้วครับ
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้ว
เด็กแล้ว
อ่าตอนนี้มีแฟนยังเนี่ยเขาเขาคนมานานเนี่ย
นานแล้ว
นานนะ
สี่ห้าปี
เฮ้ยคนเดียวกันนะเออดีดีดีรักแฟนเยอะๆรักแฟนดูดูทรงแล้วรักแฟนมากฮะ เออเราเหมือนกันเลยเราเหมือนกันเลยนี่ดูไว้น้อง เออเป็นหน้าตาสไตล์คนรักแฟนเหมือนกันต้าเป็นยังไงเขาก็เป็นงั้นอ่ะใช่ไหมเออใช่ โอ้เลยไม่ได้มาดูแบบ เออเขาเล่นเลยอ่ะเฮ้ยพี่ถ้าผมอยากมาซ้อมด้วยได้ไหม
เดี๋ยวผมพักคนให้
ฮะ แล้วแล้วแล้วพักที่ไหนครับที่นี่เหรอ
ไม่ที่บ้านแต่แต่ถ้ามาเล่นในบ้านนอนโรงแรม
อ๋อเขามีจัดการให้สู้ๆครับเดี๋ยวมีโอกาสไปเชียร์อีกครับถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปด้วยกัน โอเคเดี๋ยวไปเชียร์ใหม่นะเดี๋ยวไปเชียร์ใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไป เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวว่ากันทุกคน ไปออกเดินทางดีกว่า มาและตอนนี้เราก็ถึงที่
ห้องเย็นท่าข้าม
ห้องเย็นท่าข้ามใช่ตรงนี้เหรอพี่
ทำไมมันเหมือนแคมป์นักกีฬาเลยอะ
ทำไมมันเงียบแล้ววะ
มันมันเหมือนแคมป์นักบอลเลยอะพี่
อย่าบอกนะ
เขาจบแข่งจบไปแล้ว
ฮะพี่เดี๋ยวเขาเตะจบแล้วเหรอ เฮ้ยไม่ได้ดูตรงไหนผมไปที่แบ็คเพร์ลมา
โอ้ไม่ทันแล้วครับ
ใช่แล้วกลับจากแบ็ค สกอร์เป็นไงพี่
เสมอ
อ๋อ
ไว้แมตช์นะ
เอออันนี้อันนี้มันไม่ใช่เบียร์นะเดี๋ยวเห็นเออน้ำตาลนะคือเพื่อแบบเติมน้ำตาลให้
เปล่าเขาเอามาฝากเป็นของฝาก
อ๋อไม่ใช่กินแบบเออแข่งเสร็จกินเบียร์นะแฟนคลับเอาน้ำตาลสดมาให้
แบ่งไป
เออ
วันนี้แต่งตัวมาเลย
เออ
เปิดไฟให้เล่นนะ
เปิดไฟให้เล่น
นี่คือแข่งข้างในนี้เหรอครับ อ๋อแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
มาซ้อมไหมพี่ สนใจมาซ้อม
เออ
มาซ้อมได้ไหมถ่ายถ่ายคอนเทนต์มาซ้อมได้ปะได้ปะ
ดูอยู่ครับ
ได้ปะพาพาผมเข้าวงการ
ตอนนั้นไปซ้อมตอนนั้นเก่งไหม
ฮะอุ้ยได้ได้
ไม่เท่าไหร่
เอาอันนี้เอาลงได้ไหมเนี่ย ฝากถึงป้านัทหน่อย
ได้หมดครับ
ได้ เอาลงได้
ลงเลยไม่ผมเพิ่งย้ายมาปีนี้
อ่าอ๋อฤดูกาลที่แล้วก็อยู่ที่ชลบุรี
ไม่ค่อยเห็นไม่ชอบนะ แรงจัด
พี่อาร์มเป็นไงพี่อาร์มพี่อาร์มเป็นไง
ไอดอลตลอดกาล
อ่าไอดอลตลอดกาลรุ่นใหญ่ก็ใจอย่างนี้หน่อย
จะไปรีวิวสนามไม่น่ากลัวขนาดนั้นพี่
เฮ้ยได้พี่
ไปดูได้ไม่มีเป็นไร
ไปดูสนามได้ไหม
ได้ไปเอาไปก็ไปไหนๆมาแล้ว
ไปได้เลยครับ
ไป
ไปเฮ้ยตามเขาไปดีกว่า
ต้องซ้อม พี ซี เอ เขาด้วยนะ
ขับรถเขาตามข้างในว่ะ
อ๋อ แล้วแบบเราต้องลำบากพี่เมย์ ลำบากพี่เมย์ให้มาเปิดสนามให้เราดูโอ้โห
ห้องเย็นท่าข้าม
คือในในทุกครั้งที่แข่งอ่ะคนดูว่าจะเข้าทางนี้
อันนี้จะเป็นทีมเยือน
ทีมเยือนเข้าทางนี้เลยพี่
ใช่แต่ถ้าทีมเหย้าจะ
เข้าทางนี้
โอ้ อ๋อใกล้จริงอ่ะใกล้จริงอ่ะ
คือแฟนบอลก็จะเกาะมันก็เป็นบรรยากาศที่แบบแตกต่างจากสนามอื่นคล้ายๆท่าเรืออะไร
ใช่
ใกล้ใกล้ feel เดียวกันแต่ว่าท่าเรือจะ
จะสูงแต่จังก็จะสูง
อาจจะสูงและคนเยอะกว่าถูกไหม
เฮ้ยแต่สนามคนละแบบกับอันนี้นะ
ใช่
แบ็คโฮ
ก็แต่ละสนามไม่เหมือนกันบางคนเป็นบาเก้บางคนเป็นพื้นยาง
แต่แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องถูกรับรองมาตรฐานโดยโดยใครครับพี่
ก็สมาคม
สมาคมใช่ไหมครับ มาไม่ทันดูฮะ
สองสนามแล้วอ่ะ
ดูห้องแต่งตัวไหม
แต่งตัว
อ๋อพอปุ๊บปิดปิดปิดพักครึ่งหรือว่าอะไรต่างๆคือเขาจะเข้ามาทางนี้
ห้องทีมเยือน
ทีมเยือนอยู่นี่อ๋ออันนี้ก็จะแบบมีพวกเสื้อพวกอะไรแขวนไว้ตรงนี้เหมือนปกติเหมือนเหมือนลักษณะทีม football เลย
ได้
เออว่ะข้างในก็เป็นห้องน้ำเหรอพี่
ใช่
ขอขอไปดูห้องน้ำหน่อยอ่าเฮ้ย ก็โอเคนะไม่แย่นะดีนะ
แล้วก็จะถ้าพี่ช้างมันก็จะอาบน้ำตรงนี้ พี่ช้างก็จะอาบน้ำตรงนี้
พี่ช้างพี่ช้างชอบพี่อาบน้ำ
แล้วทำไมชื่อห้องห้องเย็น
ก็คือธุรกิจครอบครัวแก ห้องเย็นท่าข้าม
อ๋อเป็นชื่อหมายถึงว่า
เป็นชื่อของธุรกิจเขาก็เลยเอาชื่อมาเป็นชื่อทีม football เพราะว่าเมื่อก่อนเขาส่งทีมเดินสายทั่วไปนะครับแล้วก็เริ่มแบบว่าแกด้วยธุรกิจดีเรื่อยๆก็เลยลงทุนทำทีมให้มันดีขึ้นเรื่อย
ห้องเย็นคืออะไร
ๆห้องเย็นก็คือพวกแช่
อ่า
แช่อาหารทะเลแช่อะไรทั่วไป
เพราะว่าทางทางฝั่งสมุทรสาครใช่ไหมอันนี้สมุทรสาครใช่ไหมเออมันมีพวกอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อห้องเย็นแบบแช่แข็ง
ใช่ก็คือเป็นธุรกิจของครอบครัว
อืม
ก็เลยได้เอาชื่อ
อันนี้ทางฝั่งทีมทีมเหย้าเนี่ยดูได้
แต่ดูไม่ไม่รู้ว่าสะอาดไหม
ไอ้แมว
เรียวเรียวมากนะเนี่ยก็จะเป็นแบบอันนี้อันนี้คือแบบหลังจากที่เขาเพิ่งแข่งกันเสร็จอ่ะ
ใช่เขาจะเจ้าหน้าที่เขายังไม่ได้ทำความ
อ่าเฮ้ยแต่ละคนก็จะแบบเออมีเทคนิคของตัวเองแตกต่างกันออกไปมีกล้วยเฮ้ยกล้วยกินได้ ไม่เอาไม่เอาไว้นี่เดี๋ยวเสียนะนี่ใช่ไหม
ใช่
เออกินได้
ของเขาทำไม
ได้ชุดได้ไหมโปรโมทชุด
เออได้
ไม่
โอเค
ไปกินเขาพรุ่งนี้เขาก็มากินได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห
วันพรุ่งนี้วันพักนักกีฬาใช่ไหมครับวันแบบแข่งนี่แล้วก็มีอ่าอ่ามี
เป็นเสื้อที่ถูกที่สุดในลีกนะ
เอาจริงเหรอครับ
สามร้อยเอง
จริงดิ
ใช่แกแกเจ้าของคือเขาอยากให้คนแบบมาซื้อกันเยอะๆอ่ะไม่ได้แบบซีเรียสเรื่อง
แล้วเขาเป็นเจ้าของแบรนด์นี้เองเลยไหมครับ
ไม่ครับไม่ครับอันนี้เป็นสปอนเซอร์
เอส
สปอนเซอร์มีน้ำมัน
เบเกอร์มี มีอะไรบ้างเนี่ย
บ้านโรตี
ฮันเตอร์
อ่ามีน้ำมันมวย
สามสามสามเบอร์ตอง
เออน้ำดื่มน้ำดื่ม
อันนี้น้ำดื่มของ
อ๋อ
น่าจะในพื้นที่ใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้น้ำดื่มท้องถิ่น
อ๋อ
อืมแล้วก็เป็นเบอร์ของ
ไรอันโกเมส
เรียน
ดาวยิงบราซิลของเรา
เรียน
มีเบอร์ห้าสิบห้านะครับ
ไม่มีครับ
เอ้ยว่างพอดี
โอ้
อย่าลืมว่าที่นี่เนี่ยนักกีฬามานี่ไม่มีสิทธิ์เลือกเบอร์นะ
จริงเหรอครับ
ต้องเช็คดวงนะเช็ค
แล้วใครแล้วใครเป็นคนกำหนดเบอร์ให้ครับ
เฮียครับเฮียเจ้าของ
อ๋อ
เขาจะไปดูเบอร์ดูอะไร
อ๋อ
เฮียชื่ออะไรครับ
เฮียอ้วนครับเฮียอ้วนเฮียอ้วน
เออเหมือน
อ่าเฮียอ้วนเบอร์ห้าสิบห้านะครับเฮียอ้วน ไม่มีโอกาสผมขอมาถ่ายคอนเทนต์มาซ้อมหน่อยนะครับเฮีย
เอ่อสงสัยต้องจัดเลย นี่ถ้าทำให้ต้องมาดูนะถ้าทำให้ถ้า
อ่า
เออ
รับปากแล้วทำให้ต้องมาดูนะ
อืมอืม
อืม
รออีกสองปีที่นี่จะ renovate ครั้งใหญ่
เฮ้ย
ยี่สิบกว่าล้าน
แล้วเฮียอ้วนจะให้ผมมาไหม
มามาได้
เฮียอ้วนสวัสดีครับ อันนี้ห้องกรรมการอันนี้ถ้วยอะไรพี่
เป็นถ้วย
ที่แบบได้แชมป์มาเหรอครับเอ๊ฟุตซอลคลับแชมเปี้ยนชิพอ๋อ
ใช่ อันนี้ชิงแชมป์อาเซียนเมื่อปีสองพันยี่สิบสาม
อ๋อ
ได้แฟร์เพลย์ ไปเจอพวกอินโดเก่ง
อืม
อืม
ผมก็แบบค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเนาะ
ก็จากทีมเดินสายครับ
เริ่มเริ่มจากทีมเดินสายเลยเหรอพี่
ใช่
ห้องเย็นท่าข้ามเลยนะ
ใช่ก็คือเฮีย
เป็นทีม football เดินสายหรือว่าเป็นทีมฟุตซอลเดินสาย
จะ เป็น ไม่แน่ใจนะแต่ว่าก่อนที่จะมาเล่นไทยลีกหนึ่งใช่ไหมก็คือฟุตซอลลีกสูงสุดอ่ะเขาก็จะมีเพย์ออฟใช่ไหมครับ
อ่า
เฮียแกได้เล่นเองด้วยอะไรด้วย
เจ๊โคตรเฟี้ยว
แกคือเป็นคนที่แบบชอบกีฬาชอบ
เออ คือแบบเกิดมาด้วย passion จริงๆแล้วตรงนี้อะไรกัน
ใช่
<laughs> เอา
เยอะครับเยอะมาก
เอากลับบ้านได้ไหม <laughs>
อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย
จุได้กี่คนพี่ที่นี่
เก้าอี้ห้าร้อยครับแต่เวลาเขามาดูกันเขาก็จะยืนกันเต็มก็เกือบพัน
อืม
อืมแต่ทางฝั่งนี้ก็เป็นแบบอ่าทางนักกีฬามานั่ง ตอนตอนแข่งใช่ไหมครับ
นั่งครับ
สำรองใช่ไหม
อืม
ของท่าข้ามก็จะนั่งฝั่งนี้ก่อน ทีมยาวฝั่งนี้แล้วก็ขึ้น
ในทุกครั้ง
ใช่
ทุกครั้งจะนั่งฝั่งนี้ก่อน
ฝั่งนี้ก่อนแล้วก็ถึงจะไปฝั่งโน้น
อืม
อ๋อเป็นสนามแบบ feel ที่ indoor เลยเนี่ย
อินดอร์สเตเดียมมา
เออผมเคยไปครั้งหนึ่งที่เหมือนกับเขาเขาจัดแข่งแบบ
ที่ไปล่าสุด
ฟุตซอล fever ตอนนั้นอะ
ชาริตี้ป่ะ
เนี่ยมันมันก็จะเป็นพื้นแบบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ได้แบบไปดูรายละเอียดแต่มันเป็น
ชาริตี้อะ
feel feel นี้เหมือนกันเออโอ้โหทางนู้นก็สนุกกับแมวไป
<laughs> มีครบครับเริ่มพอ
โอ้ เสียดายแม่ง
เสียดายนะ <laughs> โอ้ถ้ารู้ว่ามานี่แบบดีใจมากเลย
นิดเดียวนะเฮ้ยแต่แต่มาอีกแน่นอน
นิดเดียวเลยพี่
มามาต้องมา
มามาวันที่แข่งแน่นอนโอ้โหวันนี้แบบกลายเป็นวัน fail แห่งปีอ่ะแต่สุดท้ายมันไม่ใช่เกี่ยวกับการทำการบ้านนะทุกคนคือเราเราดูผิดการผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ในชีวิตของทุกๆคนและการผิดพลาดนั้นเราจะมองมันในมุมไหนแค่นั้นเองแต่ว่าวันนี้เฮ้ยในการผิดพลาดนี้อย่างน้อยเราได้มาเจอบรรยากาศแบบนี้กับพี่ชายของเรา วันนี้โอ้โหแบบแล้ว
เออ
โอ้ย
ก็ควรค่าแก่การมาเยือนมากๆจริงๆ
โอ้
เสียดายเสียดาย ไม่ได้มาเชียร์เลยโอ้โหแต่แต่เดี๋ยวมาแน่นอน
มามาต้องมา
มาอีกแน่นอน รู้แล้วนะเจม
<laughs> ต้องมาเลย
เพื่อนๆอยากให้อยากให้พวกเรามาที่นี่โอ้โหคอมเมนต์บอกนะแชร์ออกไปเยอะๆเลย
ขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวไว้มาดูครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
จับไว้ก่อน
มาจับ
ทำไหมเหรอเฮ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เผื่อไปเล่นกิจกรรมเลย
โอ้ขอบคุณครับ อันนี้แจกได้ไหม
ได้
แจกแฟนเพจได้ไหม
ได้ได้
ในคลิปนี้เราได้บอกไปว่า
เก้าอี้นะ
มีความจุที่นั่งกี่ที่นั่ง
อ่าที่นั่งนะ
แชร์คลิปนี้ออกไปพร้อมบอกคำตอบนั้นในคอมเมนต์ของตัวเองแล้วเปิดเป็นสาธารณะแล้วเดี๋ยวเราจะแจกเสื้อตัวนี้พร้อมกับลายเซ็นของไอ้นิว
เดินไปแล้วกลับไปเข้าอีกรอบแล้ว
อ๋อ
อ่ะของพวกเราทุกคนนั่นแหละก็คอมเมนต์และแชร์กันออกไปร่วมสนุกกับกิจกรรมแจกเสื้อตัวนี้ที่
ห้องเย็นสักครับ
แต่ข้างหน้า
ได้เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวดูให้
เฮ้ย
โอเคใครที่คาดหวังอยากจะเห็นการโอ้โหเล่นกันอย่างดูเดือดในแต่ละแมตช์อันนี้ก็จะพูดว่าขอโทษก็ไม่รู้จะพูดขอโทษทำไม
เราไม่ได้ผิดอ่ะเราพลาด
ไม่เป็นไรไว้เพื่อนเอากันใหม่
เออ
แค่นั้นเองนั่นแหละเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเรากด Subscribe กดติดตามไว้แล้วก็ไปพบกับความวายป่วงของพวกเราในทุกๆคลิปใช่ไหมอาร์ต
ใช่ครับผมเจอกันครับ
เออ